เตรียมห้องไว้เพียงห้าห้องเองเจ้าเช่นนั้นอานินพักห้องเดียวกับคุณปิ่นได้ค่ะท่านป้าอาจจะไปค้างคืนที่คุ้มของพระสหายอยากให้หญิงปินไปเป็นเพื่อนอา่ะเมื่อคืนที่หญิงไม่ได้นอนค้างกับอานินอานินนั้นเป็นเด็กดีหรือไม่คะอานินย่อมเป็นเด็กดีของคุณปิ่นถ้าว่าคุณเอื้องนั้นอาจไม่ใช่เด็กดีของคุณปิ่นเท่าไรนักปิ่นที่หญิงปิ่นปากใช่ที่ป้าประธานให้อานินหรือไม่ รอให้หญิงเก็บเงินได้มากกว่านี้เสียก่อนแล้วหญิงจะหาแหวนที่คู่ควรกับอนามิกาข้างซ้ายของอนินมาให้นะคะนานเพียงใดอนินก็จะรอ ืออานินสวยเหลือเกินค่ะแหวนก็สวยใครให้มาหรยอคะไม่รู้สิคะอาจเป็นใครสักคนแถวนี้กระมังหรือคะหญิงนึกว่าเป็นแหวนของผู้หมายอนินเสียอีกเป็นมากกว่าคู่หมายเสียอีกคะ่ะ มากกว่าอย่างไรเลยคะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกอย่างและที่สำคัญเป็นเจ้าของอันินทั้งร่างกายและจิตใจขนาดนั้นได้เลยคะ่ะ <laughs> อัน,นิน ไปตามเปริกมาพบฉันที่ตำหนักทีเพคะ เราอยากให้ปริกช่วยเลือกผ้าให้ท่านหญิงอันินทีให้ท่านหญิงหรือเพคะเนื่องในโอกาสอันใดปริกจะได้เลือกถูกเพคะก็แค่อยากให้ท่านหญิงเพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านหญิงประทานแหวนแทนใจอันมีค่าให้กับหญิงปิ่นนะ่ะไม่ต้องตกใจหรอกเรารู้หมดแล้ว คุณหญิงปิน่นบอกท่านหญิงแล้วหรือเพคะว่าว่าหญิงปิ่นกำลังคบหาดูใจอยู่กับท่านหญิงอนินนะหรือใช่เพคะเราคิดไว้ไม่ผิดหญิงปิ่นกำลังคบหาดูใจอยู่กับท่านหญิงอนินใช่หรือไม่ปริก ไหนท่านหญิงบอกว่าทรงรู้แล้วที่เรารู้รู้ว่าให้แหวนส่วนเรื่องคบหาดูใจกันนั้นเราเพิ่งมามั่นใจตอนที่ปริกตอบเราเมื่อครู่ไม่ใช่นะพี่คะปริกแบบความว่าทรงทรงดูคบหากันแบบสาหมเลยค่ไม่ใช่อย่างที่ท่านหญิงคิดนะคะเลิกกดสติปริกเห็นว่าเราโง่หรืออย่างไร ไม่ได้นะพี่ไม่ใช่ไหมคะปริกไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยไหมคะท่านหญิงไม่ใช่ไหมคะเราสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วเพียงแค่ไม่มั่นใจเรื่องมันเป็นเช่นไรเล่ามาให้หมด บอกอไม่บอกดีกว่าไม่บอกหญิงปิ่นก็จะแย่อีก ช้ามาล,ลีเพคะขอบใจปริกว่าปริกไปปิดบ้านะเพคะปริกไม่ได้พูดอะไรเลยเพคะปริกไม่ได้เป็นอะไรของปริกไปก็ไม่ทันว่าอะไรเลยเพคะ กว่าคุณปิ่นตัวจริงกับคุณปิ่นทีรวาดให้งามกว่ากันหรือคุณหญิงปิ่นตัวจริงงามกว่าไหมคะนั่นสิ หญิงเพคะว่าไงอ,อว่าไงไม่มีอะไรเพคะปริกเพียงจะบอกว่าท่านหญิงวาดคุณหญิงเป็นได้งามยิ่งนัก คือความสุขของเราหากวันหนึ่งเราไม่มีคุณปิน่นชีวิตเราคงหม่นหมองหน้าดู พ่อคะเติมข้าวให้หญิงทีค่ะเจ้าค่ะวันนี้เจริญอาหารจังเลยนะเจ้าค่ะ อาไม่สบายหรือเพคะเหตุใดถึงเสวยน้อยเช่นนี้อาอิ่มแล้วหากยิงปิ่นกินข้าวเสร็จแล้วตามอาไปที่ห้องทีเรามีเรื่องต้องสนทนากัน นั่งก่อนสิคุณหญิงท่านอามีเรื่องอันใดหรือคะ เหตุใดจึงหมายปองของสูงและปล่อยตัวให้ท่านหล่ำลึกเ <_ L un> ช่นนี้คุณหญิงปิรันธิตาท่านอาหมายถึงเรื่องใดคะเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว <_ L un> คุณหญิงยังจะแซงทำเป็นเฉยเฉยไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกหรือ <_ L un> ที่ผ่านมาคุณหญิงเห็นเหมือนอาเป็นเหมือนคนโง,ง่ไม่รู้เรื่องราวเลยใช่หรือไม่ไ <_ L un> ม่ได้เพคะ อาไม่เคยสอนสั่งคุณหญิงเลยหรือว่าเราเป็นใครท่านเป็นใครหญิงขอประทานอภัยเลยค่ะท่านอาแต่คุณหญิงก็ยังไม่หยุดอีกทั้งยังเถือไผลปล่อยตัวปล่อยใจจนถึงท่านมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกัน <c oughs> ทำไมคุณหญิงถึงคลาขนาดนี้อาสั่งสอนสิ่งได้ผิดพลาดไปหรือท่านอาไม่ผิดรอกเลยคะ หญิงผิดเองหญิงปล่อยกายปล่อยใจด้วยว่าหญิงคลั่งใครลุ่มหลงท่านหญิงอันินทร์นะท่านอาอยาได้โทษองค์เองและอยากได้ร้องไห้ให้กับหลานที่ชั่วชาเช่นหญิงไม่ให้ร้องได้ระ รู้หรือไม่ว่าอาจทุ่มเทไปกับการเลี้ยงดูสักยสอนคุณหญิงมากถึงเพียงไหนอาปรารถนาจะให้คุณหญิงเติบโตมาอย่างงดงามที่สุดให้รู้ผิดชอบชั่วดีให้รู้คุณคนแต่คุณหญิงกลับรับแหวนของฉันหญิงอนินมาและยังเลือกที่จะสวมใส่ไว้ที่นิ้วนางข้างซ้ายทั้งที่รู้ว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้ง ขอโทษนะคะเท่านั้นไม่พอคุณหญิงยังกล้าดีอาจเอื้อมถึงขนาดว่าแหวนให้ท่านหญิงเพื่อจับจองในตัวท่านหญิงขอบระทานแลัยห้พระท่าน,น,านอานได้โปรดทาให้หญิงด้วยหญิงคิดอย่างโง่เขลาเองว่าหากมอบแหวนเพื่อจับจอง คุณหญิงอนินอาจจะตกเป็นของหญิงจริงๆในสักวันต่อให้ร้อยคำขอโทษของคุณหญิงก็มีอาจแก้ไขสิ่งใดได้ดอกเห็นทีอาจจะต้องหาหนทางแก้ไขให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในรูปในรอยเสียแล้วท่านาหมายถึงสิ่งใดคะคุณหญิงจะต้องมีคู่มันคู่หมาย หญิงเจ้าคะปิกขอโทษนะเจ้าคะมันเป็นความผิดของปริกเองท่านหญิงประธารมิกาเรียกปริกไปคาดคันปิกเลยพะลุดปาปกพูดทุกอย่างออกไปเองเจ้าคะปิกขอโทษนะเจ้าคะปิกไม่ผิดหรอก ปัต็รู้อยู่แล้วเลยถามปิกเพื่อให้แน่ใจเราต่างหากที่ไม่ระวังตัวแล้วท่านหญิงประธาม,มิกาว่าอย่างไรบ้างเจ้าะ่ะ คุณหญิงต้องแต่งงานกับคุณชายเกือ้อเกียรติไม่เลยคะ่ะเหตุใดต้องเป็นคุณเกือ้อด้วยแล้วคุณเกือ้อมีอันใดไม่ดีหรือเธอเป็นบุตรของเพื่อนสนิทอาเป็นข้าหลวงคนสนิทของท่านชายรองรูปร่างหน้าตาการศึกษาชาติตระกูลก็ดีดูเหมาะดูสมกับคุณหญิงยิ่งกว่าใครแต่หญิงไม่ได้รักคุณเกือ้อ รักเช่นนั้นหรือและคนที่คุณหญิงรักนั้นแตะต้องได้หรือคุณหญิงลืมไปแล้วเหรอว่าท่านหญิงเป็นใครและที่สำคัญท่านเป็นสตรีไม่ต่างอะไรจากคุณหญิงท่านเออส่วนคุณเครือแม้จะเป็นเพียงหม่อมราชวงศ์แต่ก็เท่าเทียมกันกันกบคุณหญิงต่อจากนี้ไป คุณหญิงไม่ต้องไปดูแลเรื่องเครื่องว่างเครื่องสเสวยให้กับท่านหญิงอนินแล้วอาจจะให้แม่ก้อยเขาจัดก,การเองและอย่าได้ไปค้างอ้างแรมกับคุณหญิงอีกแต่นี้ต่อไปตำหนักสนถือเป็นสถานที่ต้องห้ามของคุณหญิง ไม่โปรดเมตตายหยิบเดินไมคะหากหิไม่ได้พบพากขึ้นหญิงหญิงเขาจะขาดใจตาย เสีตอนนี้อาจจะรอดูว่าคุณหญิงจะขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาอาจริงหรือไม่เราคงขาดใจตายเป็นแน่เอ,อ้โทคุณหญิงไม่ปิบอ,บอกท่านหญิงอันนินให้ไหมเพคะ<ม>เพื่อนท่านหญิงจะช่วยได้ อย่าเลยสิกอย่าทำให้ฉันหญิต้องเป็นกังวลฉันหญิงขอโทษขอโทษนะเจ้าค่ะ ไม่ได้รับอนุญาตจากอาห้ามออกจากตำหนักแม้แต่ก้าวเดียวญิงปิ่นต้องไปทำธุระก,กับคุณเกื้อแทนอานกับคุณเกื้อหรือไหมคะ Dreamy Bubble m l k Tea พร้อมดื่มได้ทุกเวลาชงง่ายหายยาก b o x e t Pyramids X ปิ่นพักจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line ID @pyramidsofficial